สวัสดีครับ แซมมาแนะนำ Toyota Camry 2.0G สีขาวมุกกันบ้างนะครับผม จริงๆ แซมก็มีสีขาวมุกอยู่หลายคันนะครับ แต่ที่แซมเลือกคันนี้เนื่องจากว่าเลขไมล์น้อยที่สุดแล้ว แล้วก็รถสวยหน้าเดิมหลังเดิม แล้วที่สำคัญมีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผม ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สีขาวมุกนะ ไปไวแน่นอนนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสน นิดนิดเดียว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ รับรองว่ารถเข้าศูนย์ตามเช็คระยะแน่นอนจากศูนย์โตโยต้าตรวจสอบประวัติเข้าศูนย์ได้เลยนะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ดูโคมไฟด้านหน้านะครับโหสวยๆ ใสๆ นะครับผม ไฟตัดมงตัดหมอกครบๆ เซ็นเซอร์หน้านะครับ สวยงามนะครับผม กระจังหน้าเหมือนเดิมครับ สีดำเงาหรือว่า piano black นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งสวยงามเหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี จะมีตำหนิแทบทุกคันเลยนะครับ ก็คือตัว ตัวกันชนด้านล่างเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายต้องเป็นฝั่งซ้ายด้วยนะครับ เหมือนมันเป็นมุมอับนะครับ ก็เลยจะทุกคันแทบทุกคันเลยที่แซมเห็น ต้องใช้ว่าทุกคันเลยดีกว่าที่แซมเห็นตรงนี้ตลอด แซมเก็บงานให้นะอ่ะให้ดูอีกทีนึง เก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เก็บงานให้นะครับผม นี่มา เครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเหมือนเดิมนะครับผม นี่ดูฝากระโปรงหน้าเห็นไหมครับ ฝาเดิมๆ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะ เห็นไหมครับ ครบๆเลย นี่นะ เหมือนเดิมครับ ฝาหน้าแล้วเอาเล็บจิกเลยเนี่ยครับ จะมีซีลนุ่มๆ นิ่มๆอยู่เนี่ยครับ จะเป็นรอยเล็บนี่คือฝาเดิมๆซีลจากโรงงานนะครับ เหมือนยาแนวจากโรงงานเนี่ยครับ เนี่ยครับมีรอยเล็บนะครับ จิกไปเลยนะครับ เดิมๆนะแล้วก็ดูเพื่อความแน่ใจก็ดูน็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับ ไม่ขยับไม่กระดิกเลยนะครับผม ดูน็อตนี่น็อตแก้มข้างเห็นไหมครับ ไม่ขยับเลยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผม สวยงาม ดูถัดมาจะเป็นในส่วนของดูโช้คเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คแล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวเหมือนแต่ไม่แน่ใจว่าเลขแปดน่าจะเป็น แปด แอล นะครับ แปด แอล อ่า อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น แปด อาร์ นะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดูนะครับ คานเดิมๆนะครับ คมๆ ไฟหน้าน็อตไฟหน้าสวยงามนะครับผม ดูนี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ยังเดินนิ่มๆ อันนี้คือแซมก็เปิดองค์เปิดแอร์ปกตินะครับ เสียงเดินเงียบมากนะครับ มาก็อีกฝั่งนี้อ่านี่ แปด อาร์ เห็นไหมครับ ชัดๆ แปด อาร์ นะ ดู น็อตฝากระโปรงหน้าอีกฝั่งไม่ขยับอ่าแซมลืมให้ดูนี่ ตัวนี้ฝั่งนี้ด้านขวาต้องเป็นตัว R นะครับเห็นไหมครับอันนี้ไม่มีรอยถลอกเลยมาตรวจสอบอีกฝั่งหนึ่งก่อน หน้าตัว L นะครับชัดเจนนะหน้าเดิมแน่นอนครับคันนี้ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ มาดูชัดๆเลย บอกเลยว่าสีขาวมุกคันนี้รับรองว่าไปไวแน่นอนยิ่งราคาปรับราคาลงมาแล้วด้วยสามห้าเจ็ดเก้านะครับผม ใครสนใจจองก่อนได้เลยนะครับผมรับรองว่ารถสวยแน่นอนนะ นี่คันนี้ ยางใหม่ด้วยปีสองพันสิบหก นะครับผมนี่ บริดจสโตนนะครับผม นี่ มาตรวจสอบเลขในส่วนของ อ่า เลขยางหน่อยนี่ครับ ปีสองพันยี่สิบสามสัปดาห์ที่แปดรถยางปีที่แล้วเองโหยาวใช้ยาวๆนะครับผม สวยงามนะ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีตัวเขาเรียกว่า blind spot จุดเตือนจุดบอดเตือนจุดอับนะครับผม นะ ภายในยังสะอาดอยู่เลยนะครับนี่ คอนโซลคอนโซลนะครับผมสวยงามนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามอยู่เลย ดู น็อตเสา บี เห็นไหมครับสวยงามมากถ้าน็อตตัวนี้เป็นแบบเนี้ยก็ไม่ต้องดูในส่วนของตัวนี้ละ อ่ะเพื่อความแน่ใจดึงเลยโอ้โหแน่น มา เห็นไหมครับโอ้โห สวยงามมากนะครับสวยเลยนะ สวยเลยมา ดูสำเนาเล่มกันหน่อยดีกว่า ปีสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้า นะครับเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับเลขไมล์แท้อ่ะ ปีแท้ๆไม่มีลากจดแน่นอนสองพันสิบแปดแท้นะครับมา ดูภายใน หน้าจอเป็นระบบสัมผัสเหมือนเดิมครับ มีพร้อมกล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์ Air Auto นะครับ ดู เบรกไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่ชาร์จจะอยู่ด้านนี้ ดึงไม่ออกนะครับจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ที่ชาร์จ นะ ต่อมานะดูภายในด้านหลังเห็นไหมครับสวยงามมาก นะครับผมก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับม่านสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเช่นเดิม นะครับผม แอร์ ผู้โดยสารตอนหลัง มา โอ้ดูผ้าหลังคานะครับสวยไหมสวยไหม ผมว่าสะอาดอยู่เลยนะครับ มา มาต่อด้านท้ายกันหน่อย นี่ เดี๋ยวแซมจะถ่ายรูปคันนี้เอาไว้นะครับรูปนิ่งๆใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ ไลน์มาหาแซมได้เลยนะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง มาครบๆนี่ ทะเบียนนี้นะครับดู กล้องมองหลังครบๆมา เนี่ยเหมือนเดิมครับฝาท้ายแล้วก็เล็บจิกเลยเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะ สวยงามมาก อีกฝั่งหนึ่งก็จิกไปเหมือนกัน มา แล้วก็ตัวซีลนี่ครับจากโรงงานเห็นไหมครับนี่นะ นี่เหมือนกันมา มาดูในส่วนของเครื่องมงเครื่องมือโหครบๆเลยสวยงามนะ สวยมากนะครับผม ฝาเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีเคยโดนชนมาแน่นอนครับ สองจุดศูนย์ จี มา ดูเลขไมล์กันนิดนึง อ่านี่ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างเห็นไหมครับ ไม่มีรอยถลอก เหมือนเดิมนะเพื่อความแน่ใจก็เปิดไปเลยละกัน โอ้โหแน่นแน่นแน่นอ่าเห็นไหมครับ สวยงามนะครับอยู่ครบ นะครับผม มา ดูเลขไมล์กันนิดนึง มา เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรที่ใช้งานไป เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผม ไอตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับที่มีตัวเนี่ยเหมือนตกใจมันเตือนในส่วนของลมยางเนี่ยครับ มันอ่อนฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับมันก็เตือนเลยถ้าฝั่งไหนที่มันอ่อนมันก็จะเตือนที่หน้าจอเนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้เลยนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะ นะครับผม มา ดูกล้องหลังกันหน่อย มา มากล้องหลัง พร้อมเสียงเซ็นเซอร์นะ กระจกก็เป็นแบบตัดแสง เดี๋ยวแซมเข้าเกียร์ P ปุ๊บม่านก็จะปิดให้อัตโนมัติปุ๊บ นั่นเห็นไหมครับ พอเข้าเกียร์ R ปุ๊บมันก็จะเปิดให้ออโต้เลยนะครับผม สวยงามมากครบๆเลยนะครับผม มาดูคอนโซลคอนโซลอยู่ ครบๆนะ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวา มาดูพวงมาลัยกันหน่อยมายังใช้งานได้อีกยาวๆนะ สวยงามหนังหนึ่งไม่ถลอกนะครับผม ตัวนี้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเปิดข้างนอกดีกว่า มา นี่นะครับ ดู สวยสวยสวยอยู่เลยนะครับผม มานี่ครับแผ่นเพจเพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้ามา นี่นะครับ เข้าเช็คระยะครั้งต่อไปก็เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะวันนี้ ชัดเจน รู้สึกว่าจะเป็นวันที่เดี๋ยวนะไม่ค่อยชัด มีนาคมเดือนมีนาเดือนที่สามเดือนมีนาปีหกเจ็ดนะครับเข้าเช็คระยะที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับผมเข้าเช็คระยะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครสนใจสีขาวมุกรับรองว่าคันนี้โดนใจจี๊ดแน่นอนนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกมีคันเดียวครับที่ไมล์น้อยๆคันนี้แซมแนะนำเลย นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นี้แซมไปต่างประเทศนะครับก็ติดต่อแซมผ่านกับ ทาง ไลน์ ไอ ดี ได้เลยเดี๋ยวแซมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนถ้าเกิดใครจะจองก่อน นะครับช่วงที่แซมไปต่างประเทศก็แนะนำจองเข้ามาก่อนได้เลยนะครับโอนเงินเข้าบริษัทเลยนะครับถ้าเกิดรอแซมรับรองว่าไม่ทันแน่นอนครับสำหรับเจ้าคันนี้สีขาวมุกนะ เบอร์แซมก็เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนานะครับก่อนเข้ามาโทรหาแซมล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองเดี๋ยวแซมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะ โอเคครับผมคลิปนี้ขออนุญาต เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมเออลืมบอกไปซื้อเงินสด ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับแถมกับไม่เก็บแวตด้วยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ